Hej hej allihopa, välkomna till min kanal Hoppas att är bra med er. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอนจะเอาสำนวนในภาษาสวีดิชที่เราเนี่ยจะใช้กันบ่อยมากมาฝากค่ะ ก็คือสำนวนที่ว่าเฮ้ยเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วหรือว่าเฮ้ยบ้าไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะบางครั้งใช่ไหมเวลาที่เราเนี่ยอยากจะบอกอะไรเพื่อนสักอย่างเหมือนแบบว่าเพื่อนเนี่ยเข้าใจผิดเราไปกันใหญ่แล้วหรือว่าเราเนี่ยทำอะไรที่เข้าใจผิดแล้วเราเนี่ยอยากจะบอกเออฉันเข้าใจผิดไปแล้วอะไรประมาณนี้เราจะพูดยังไงในภาษาสวีดิชเรามาดูกันเลยค่ะจะมีอยู่สำนวนหนึ่งนะคะก็คือ att vara ute och cykla คำนี้นะคะหรือว่าประโยคนี้เนี่ย att vara ute ก็จะหมายความว่าการออกไปข้างนอกใช่ไหมส่วน cykla ก็หมายถึงการขี่จักรยานเอ๊ะมันจะหมายความว่ายังไงออกไปข้างนอกไปขี่จักรยานใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะแปลตรงตัวเหมือนเป็นภาษาไทยก็คือออกไปขี่จักรยานหรือว่าในภาษาอังกฤษก็คือ to be out biking หรือว่า cycling แต่ในภาษาสวีดิชเนี่ยสำนวนนี้นะคะจะหมายความว่าการที่เราหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้าใจผิดคือเข้าใจผิดไปเยอะเลยหรือว่าเป็นการที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำไปใช้อย่างถูกต้องค่ะตัวอย่างแรกนะคะอย่างเช่นในสถานการณ์คือเหมือนกับว่าแอนเนี่ยฟังอะไรมาแล้วแอนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ทำผิดใช่ไหมหรือว่าแอนเนี่ยไม่ได้เข้าใจจริงๆแล้วแอนก็ทำไปแบบผิดๆใช่ไหมแล้วแอนเนี่ยอยากจะพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยแบบฉันสงสัยแบบว่าเข้าใจผิดแล้วหรือว่าสงสัยฉันไม่เข้าใจแล้วบอกว่าเหมือนแบบบ้าไปแล้วที่ทำแบบนั้นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแอนก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Jag kanske är helt ute och cyklar. Jag kanske är helt ute och cyklar ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยแบบว่าสงสัยแบบเข้าใจผิดหรือว่าไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะก็เหมือนเวลาในภาษาไทยว่าเฮ้ยบ้าไปแล้วที่ทำแบบนั้นอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยมาบอกเราว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในยุโรปใช่ไหมคะแล้วเราเนี่ยอยากจะบอกเขาไปว่าเฮ้ยไม่ใช่เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วอะไรประมาณนี้ตัวอย่างในภาษาสวีดิชนะคะถ้าเกิดฝรั่งคนนั้นเนี่ยพูดกับเราว่า Thailand ligger i Europa ก็คือประเทศไทยเนี่ยอยู่ในยุโรปใช่ไหมคะและเราเนี่ยอยากจะตอบไปว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลยมันแบบว่าเข้าใจผิด completely แบบว่า misunderstanding ใช่ไหมเราก็จะพูดไปเลยค่ะว่า Nej, du är verkligen ute och cyklar. Nej, du är verkligen ute och cyklar ก็คือเฮ้ยไม่ใช่นะเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะคำว่า verkligen นะคะก็จะเป็นเหมือนการเน้นว่าแบบ really หรือว่าแบบ เหมือนแบบว่าขึ้นไปอีกขั้นน่ะเหมือนเวลาภาษาไทยเราบอกจริงๆเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยเห็นคนรู้จักไปทำสิ่งสิ่งหนึ่งใช่ไหมแต่เราเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช่เขาหรือเปล่า แล้วเราเนี่ยก็มาคุยกับเพื่อนว่าเออเนี่ยฉันเห็นคนนั้นน่ะไปทำอย่างนั้นเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยฉันแบบว่าฉันตาฝาดไปหรือเปล่า หรือว่าฉันแบบคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยเราก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Är jag ute och cyklar? Är jag ute och cyklar? ก็จะหมายถึงเหมือนแบบคล้ายๆกับเราถามตัวเองเฮ้ยหรือว่าตาฝาดไปหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ย เห็นผิดไปหรือเปล่าบ้าไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในสถานการณ์ที่เราเนี่ยนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วก็นั่งคุยกันหลาย ๆ คนใช่ไหมคะ แล้วก็มีบางคนเนี่ยที่เหมือนไม่เข้าใจในสิ่งที่ในกลุ่มเนี่ยกำลังคุยกัน แล้วก็เข้าใจผิดไปกันใหญ่อะไรประมาณนี้แล้วเราอยากจะพูดว่าเฮ้ยพวกเธอแบบว่าเข้าใจผิดไปแล้วนะ หรือว่าไปกันใหญ่แล้วอะไรประมาณนี้เราก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Ni är ute och cyklar. Ni är ute och cyklar ก็จะหมายความว่าเฮ้ยพวกเธอเนี่ยเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้ว หรือว่าแบบไม่เข้าใจเลยเหรออะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะสำนวน att vara ute och cykla ก็จะหมายความว่าการที่เราเนี่ยเข้าใจอะไรผิดไปแบบว่าผิดไปเยอะเลย หรือว่าการที่เราเนี่ยไม่เข้าใจเลย หรืออาจจะหมายความตรงตัวก็ได้นะคะว่าเราเนี่ยออกไปขี่จักรยานนั่นเองค่ะ แล้วเวลาที่เราเนี่ยจะใช้สำนวนนี้นะคะ เราเนี่ยก็ต้องดูบริบทด้วยค่ะ แอนหวังว่าสำนวนนี้เนี่ยคงจะมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะ และเวลาที่เราเนี่ยได้ยินชาวสวีเดนเนี่ยพูดว่า ute och cykla ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยจะออกไปขี่จักรยานเสมอไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยอยากจะไปดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปดูหรืออ่านได้ใน ANNE'S Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแอนก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ Jag ska ut och cykla ก็จะหมายความว่าแอนเนี่ยกำลังจะไปขี่จักรยานข้างนอกแล้วค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเจอกันคราวหน้านะคะ Vi ses nästa gång. Hej då!